อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
อยู่วัดเขาพระ
อ๋อครับครับ
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
เออ เออฮะ
ก็ต้องขออนุโมทนากับผู้ใหญ่ตั้น
ครับ ดรภูดล
ด็อกเตอร์ภูวดลที่ได้ช่วย
ภูดล
นำพาคณะ มาดูดน้ำเพื่อเป็นการขุด ลอกอ่างเก็บน้ำของวัดเขาพระในครั้งนี้
อืม อืม
เพื่ออ่างเก็บน้ำนี้ไม่ได้ลอกมาประมาณเกือบ40 ปีแล้ว
อืม
ก็ได้อาศัยของ คณะของผู้ใหญ่ตั้น แล้วก็ดร.ภูวดล
ทหารช่างด้วยนะ
และกรมการทหารช่างราชบุรี
โอเค
มาช่วยสนับสนุน
ครับ
ในกิจกรรมของภัยแล้ง เพื่อใช้น้ำในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
อืมอืม
แล้วก็จะมีงานบรรพชาสามเณร
อืม
ภาคฤดูร้อนถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10แล้วก็สมเด็จพระเทพในโอกาสต่อไป
อืม
น้ำนี้ถือว่าวัดเขาพระเป็นที่ธุรกันดาร ไม่มีน้ำประปาแล้วก็ไม่สามารถจะขุดเจาะบ่อบาดาลได้ ก็จะเป็นอ่างสุดท้าย ในอ่างนี้เพื่อจะใช้กิจกรรมในของพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดก็ประมาณ20รูปแม่ชีแม่พราหมณ์ก็ประมาณ30ชีวิต แล้วก็จะมีกิจกรรมบวช เนกขัมมจารณีทุกวัน มีประจำตลอดทั้งปี โดยเฉพาะปีที่แล้ว 2566 มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดตลอดทั้งปี 2,000 กว่าคน วันนี้ก็ได้คณะของ ทีมงานของผู้ใหญ่ตั้น บ้านแหลมแล้วก็ผู้ใหญ่ด็อกเตอร์ภูวดล ได้มาช่วยในการพร่องน้ำดูดน้ำข้ามเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ แล้วก็จะได้ขุดลอก ตมเลน ออกเพื่อจะได้ให้เป็นน้ำอุปโภคบริโภคในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมกิจการในครั้งนี้ขอให้มีความสุขมีความเจริญ คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทิพาราตรีการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุครับสาธุสาธุครับท่าน
เจริญพร